โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร อุทิศถวายสมเด็จพระพันปีหลวง วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความอาลัย เนื่องในวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวาร แห่งการสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีพลเรือตรีกิติศักดิ์สายนุช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานในพิธีประกอบด้วย พิธีแสดงความอาลัย ณ บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์โดยมีข้าราชการและกำลังพลร่วมยืนถวายความอาลัยโดยพร้อมเพรียง พิธีลงนามถวายความอาลัย ณ โถงประชาสัมพันธ์ พิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวาร แห่งการสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องคลองไผ่หอประชุมโรงพยาบาลพิธีดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อย เปี่ยมด้วยความอาลัย และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์เสด็จสถิตณสวงสวรรคาลัย ทรงเป็นดวงประทีปนำทางแห่งแผ่นดินไทยตราบนิรันดร์ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน